สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับสู่ Life in USA by เฮียเบิ้ม lasvegas วันนี้พามาดูสวนครัวหลังบ้านนะครับ ต้นกะเพราผมปลูกไว้ในกระถางนะครับ นี่ได้เจอพายุฝนเข้ามานะครับ ก็ทำให้ดูสดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้น <coughs> ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ มันก็จะดูแห้งๆเหี่ยวๆนะครับ ต้นกะเพรา นี่กะเพราแดงก็มีด้วยนะครับ มีผสมขึ้นมาก็ปล่อยให้ออกดอกจะได้เก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ในปีต่อต่อไปนะครับ แต่ว่าก็มีนกมาจิกนะครับ นี่หลายกระถางมาก นี่ก็เก็บไว้ทำพันธุ์ได้เลยเนี่ยก็มีต้นอย่างอื่นด้วยนะครับ เป็นแมงลักและก็โหระพานะครับ ผมก็ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ทุกปี เพราะว่าอากาศที่เมือง lasvegas นั้นเวลาหนาวก็หนาว แต่หนาวไม่มากนะครับ ส่วนมากอากาศจะร้อนนะครับก็พืชผักสวนครัวทั้งหลายมันก็จะปลูกตามฤดูกาลนะครับ อันนี้เวลาหน้าหนาวมาก็ตายหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพ้นหนาวมานะครับ ก็จะต้องปลูกขึ้นมาใหม่อีก สภาวะแวดล้อมดินฟ้าอากาศ เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการปลูกพืชผักสวนครัวนี่ก็ปลูกในกระถาง ทำกระถางเป็นหลุมๆไปนะครับ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย นี่ต้น ดอกมะลินะครับ ก็ ดอกบานให้เชยชมเยอะทีเดียวนะครับ นั่นต้นตะไคร้ ต้นพริกก็มี นี่มะเขือพวง ตอนนี้กำลังออกดอก ก็ติดลูกให้ได้กินไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็หอมเขียวนะครับ ว่านหางจระเข้ ก็จะเห็นต้นกะเพราเยอะที่สุดเพราะว่าผมชอบกินผัดกะเพรานะครับ นี่พริกนะครับ อันนี้ก็ ติดลูก ต้นมะระนะครับ นี่ต้นขมิ้นนะครับ ส่วนมากก็จะปลูกในกระถางนะครับ นี่ต้นมะนาว เลมอน เลมอนมะนาวสีเหลืองนะครับ ถ้าเป็นมะนาวเขียวเหมือนบ้านเราเขาเรียกว่าลาม ขอบคุณครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ See you next time. Bye bye.